น้ำอยู่พี่นะ ย่านอย่างวะ พี่เอก พี่เอกมาแล้ว
ตรงนู้นดีกว่าครับ ตรงนี้มันไม่ไหว เพราะมันมืดแล้ว ตามมา
โอ้ไปเฮา ทีมงานทีมงานครับ ทีมงานหาปลา
รอดูผลงานนะครับ ไปครับมือนี้สิพาไปหาปลาครับผม ได้ครับ ตามกันมา
เขาตามไปน้ำกันทั้งนั้น
นี่ล่ะข้ออ้างถ้าเฮาบ่ได้ป่าโอ้ขวานมัน เฮาต้องเว้าไปนะ
โอ้ปลาหลุดไปตัวใหญ่เลยเนี่ย
เอาจังซี่ ไปเอาสาที่สามไป สาแรกแต่ว่าอันนั้นสานี่ก็ว่าได้ไปสาที่สามตรงนี้
นี่
โอ้ยมาเอาปลาไปกินเฮ้ยบ่ได้กินเราไปตลาดก่อน
เขาก็เอาขึ้น
มันจะขี่ออกไปตลาดแล้วไปหาน้องที่สาม
บ่คือแล้วไปซื้อปลากิโกกินแทนก่อน
แม่แม่แม่
บ่คือเลย
<laughs> ความยาวมาถึงวะดิ สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องสีพา ทุกคนมาเบิ้งเพิ่นเอาป๋านำหนอง แต่ว่าคนเอาป่านี่ยังบ่ทันได้มาเทื่อ แต่ว่าเฮาหันมาก่อนแล้วเฮามาท่าถึงที่แล้ว เดี๋ยวถ้าคนเอาป่าเพิ่นมาก่อนแล้วเฮาจึงสิ ไปเบิ่งเพิ่นบัดเดียว หานั่งชมวิวกินลมแถวนี้ก่อน เออหนองหนองอันนี้เนาะ เออหนองโอ้โห หนองตรงนี้นี่เป็นหนองที่บ่ใหญ่นะ แต่ว่าอีกที่หนึ่งจะเป็นหนองกว้างใหญ่ แต่ว่าเพิ่นสิมาเอาบ่อนนี้ก่อนเนาะแล้วจึงไปเอาบ่อนนั้น แต่ว่าเฮาสิมาเอาป่าอยู่หนองสองบ่อน จื้อได้บ่บ่อนนี้ที่เฮามา แล้วเพิ่นเลี้ยงมา ตอนนั้นมันยังน้อย ตอนนี้หันใหญ่แล้ว ทั้งใหญ่ทั้งตุ้ย
บ่รู้ว่าน้องนั่นสิได้ไปเอาบ่
อืมแต่แต่ว่าเฮายังบ่ฮู้เนาะว่าหนองนั่นนี่เพิ่นสิไปเอาบ่แต่ว่าเฮาสิมาเอาอยู่หนองน้อยนี่ซะก่อน เฮือนเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วเฮือน ใจดี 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 อย่าอย่าเพิ่งเลีย ไปล้างมือก่อนนะ เธออยู่ทางล่างแหละ เธอเป็นน้องเอออย่าโดดนะ อย่าโดดนะ <laughs> ในช่วงที่เรากำลังรอคนมาเอาป่าอยู่หนองสระนี้ เราก็ยืน ชมลมทิวทัศน์แล้วก็ลมกับตัวหมา ทุกคนยังจื้อได้บ่ตอนนั้นที่เรามา บ้านเพิ่นนี่ตอนนั้น ยังเพิ่นยังเฮ็ดโครงอยู่เนาะยังมีเสาตั้งเป็นโครงบ้านอยู่แต่ว่ายังบ่ทันมี ยังบ่ทันมีหลังคา ยังบ่ทันมีฝาเทื่อเฮามาบัดนี้หั้น หลังคาก็มีแล้วฝาเพิ่นก็เฮ็ดแล้ว เดี๋ยวสิให้ตากล้องเพิ่นขึ้นไปถ่ายเก็บบรรยากาศเทิงชั้นสอง เพราะว่าชั้นสองนี้ น่าจะเห็นรูปร่างเรียบร้อยแล้ว ดีจะได้ หุ่นดี นั่นนะคะ <laughs> รูปใครไม่ได้เลย หืมหืมหืมฮะ ฮะฮะ กวนกัน เฮ้ยเฮ้ย ตัวใหญ่ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์โอ้ย มันแล่นมาเป็นตาย้านอีหลีก็ตัวใหญ่ๆ อ่าขาบกระดูกของพี่ไปแล้วนะอ้าวอ้าว ไปตามเขาเขาสิกระเด็น น้ำอยู่พี่นะ ย่านอย่างวะ โอ้โห ทำอะไร พี่เอก พี่เอกมาแล้ว มาแล้ว คนเอาป่ามาแล้ว ครบค่ะ
คำว่าพี่จะถ่ายมุมสูงแล้วตอนนี้ บอกว่า
ตอนนี้คนที่เพิ่นสิมาเอาป่าคนที่เพิ่นมาเอาป่านี้มาฮอดแล้วเนาะตอนนี้
บอกว่ามันเอามาแต่หน้าบ้าน พี่พี่ พี่ให้เอารถมาจอดฟังนี่ฮะรถเพิ่นเอากระบะเข้ามา
ตอนนี้คนที่คนที่เพิ่น สิมาเอาปลาเพิ่นมาฮอดแล้วตอนนี้กำลังเบิ่งสถานการณ์เบิ่งก่อนว่าเราสิเอาแนวใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลงมือเอาปลาแนวใดน้องก็อยากรู้คือกัน ลงมาจากกล้องค่อย
อ๋อจะว่านเอาบ่
ฮะ
ถ้าจะว่านเอาบ่
แมน
เออไปว่านพุ่นแล้ว คำหน้าบอกแบบ
อ๋อ โอ้ เพิ่นเบิ่งเมื่อกี้นี้แล้วเพิ่นว่าบ่คือบ่คือหม้องนี้เพราะว่าเพิ่นสิหว่านเอา <laughs> ถ้าสิเอาปลาเพิ่นว่าต้องรื้อรื้อหญ้าดีๆหั้นน่ะ
ต้องว่านเอาเฮ้ยต้องสาเอา
เวลาเรามีจำกัดเราต้องไปหนองใหญ่เท่านั้น ไปเราไปหนองใหญ่เลย
ตรงนู้นดีกว่าครับ ตรงนี้มันไม่ไหว เพราะมันมืดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราไป
ตามมา
โอ้ไปเฮา มาแล้วครับมาแล้วครับ ทีมงานทีมงานครับ ทีมงานหาปลา
รอดูผลงานนะครับ
<laughs> เออรอดูผลงานนะครับ ยังอีกขั้นหนึ่งมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปครับมือนี้สิพาไปหาปลาครับผม
ได้ครับ
ตามกันมา
เขาตามไปน้ำกันทั้งนั้น นี่เข้ามาหอดตรงนี้แล้ว น้องใหญ่ ตรงนี้เข้ากะมาทายตอนเพิ่นเลี้ยงฟาร์มไก่ โอ้ โอ้นี่ อันนี้ อันนี้ปลาโอ้คือเป็นสีทอง ปลาอีหยัง ปลาอีหยังสีนี้
ปลาทับทิมจ้ะ
ปลาทับทิม เลี้ยงอันปลาอีหยังแน่ใน
ปลาทับทิม
ปลานิ่นปลานิลปลาดุก
โอ้โห
ปลาดุกตกใจ ปลาดุกอุ้ย
ฮะฉันเก็บบ้านแล้วตอนนี้
ไอ้เมื่อวานอาหารเร็วมานี่มานี่
ว่ายน้ำ
มานี่มา
วันนี้ ดีนวดปลาดุกนวดนวดปลาดุกนั่นน่ะ
โอ๊ย เฮ้ย
มันสิจมวะล่ะ
โอ้เมียงจะเอาขึ้นไหลไว้วะล่ะ
โอ้
น้ำเลิกอะ
เลิกว่าพี่บอย
เลิกโยซ้ำนี่ละ
ฮะจริงอ่ะ
เออ
ขาถึงอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยเรื่องเบิ่งว่ามันแห่ห้าวหรือแห่หยัง
เนี่ย
แหงงุ่มเลย
โอ้ตายแล้วป้าถูกดับฟ้อง
ยังบ่อนอยู่นี่นะคุณน่ะ
เอาลงแม่เฮา
เลิกว่าพี่บอย
เลิกอยู่
เตือบนึงละมึงมึงส่งเลยนะ
อืม วูปะคอไงต่ำตึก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 อยู่นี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 ่เห็นบ่ไพ่จวดจวดอยู่นี่
ผีลงแม่
บ่ไหวน้ำบ่แข็ง ปามมันไหวน้ำเป็น ปามไปไหมปาม
เอาแล้วเอาแล้วคนหนึ่งตุ้ม
บางอันนี้มักเล่นน้ำก็
เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
ไปฟ้าไปฟ้าไปใกล้ใช่
แกมันลงหินไปน่ะ
ลงแล้ว โอ้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะไพ่จวดจวดอยู่พุ่นอ่ะ
จับได้ไปไหนพี่บอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยถอนใหม่เอง
เออจังหวะนี่ละมันถือขอนไม้อยู่นี่
กองเชียร์
เป็นเรื่องหนึ่งห้าคน
เจ็ดหมื่นสอง
ไปไป
นี่บอก เอฟเอ็ม
แล้วพี่เดียน
โอ้ย
เจ็ดหมื่นสามหมื่นสี่ ไอ้ไม่ชุดไม่หมื่น
สีฟ้าโอ้ไม่หว
ชุดไม่กับอยู่ปุ่นกับอยู่บ้าน ชุดนี้ก็
หยาไล่ไหล
ปามมึงเหยียบค้อนมันนะ
แมน น้ำเลิกมึงนี่
เย็นปะ
เย็น
หมดเลยหมดเลย
หมดงมหาได้ป่ะ
เออ
หนาว
ทำไมแหหาย
น้ำเลิกแล้วก็มึงอะไร
ตอนนี้เพิ่นมุดลง หาหาแหบ่
บ่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นั่งเล่น
ขึ้นมาแล้ว
มันบ่เป็นแห่ห้าว
ปลาขิงเลยนี่
เออตัวบักแง่เด้
โอ้
เธอลูกปลาเค็งตัวเป็นไง
โอ้โหเสียดายชิบหายเลย
เฮ็ดจังไหนดี
ปลาเค็งตัวเป็นไง ตามไปเอาน้ำใส่ไปกระมังไหมแต่ว่าในบ้านอ่ะ
ปลา
มาอยู่
เดี๋ยวพี่บอยตัวใหญ่ปะ
แง่เหรอ
ตัวใหญ่อยู่ตัว
มันมีแบบมานี่
บ่มันบ่มีแห่
เงี้ยงเด้อ
มันบ่เป็นแห่ห้าวโอ้เสียดายเลยวะ มันลากมาป่าออกหมดไง
ใช้กับกู
น้ำปลาไปกระมังมาใส่เถอะ
จะปากกี่เดือนล้านแล้วเนาะ
โอ้โห
ไปที่เดือดทอดแซ่บ
ไปไปไป
เดี๋ยวดู
นี่ครับผม
เออ
ปลาพยาบาล ปลาหมอ โอ้เสียดายเถอะวะ
ไงจื้อ แต่ว่า
พี่บบอกเว้ยว่าแหเป็นแหนี่
ซ้ำฟ้ามือเนี่ย แต่มีไงกว่านี้อยู่จ้ะปานนี้กว่าใหญ่กว่านี้อยู่
มีแต่มันไอ้มันบ่แม่นแหห่าวไง
พี่บอยมันยังมีปลาเล็กอยู่อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาปลา ไอ้นี้ปลากี่เดือด
เอาปลาเป็นเหยื่อ
โอ้เสียดาย
ตอนนี้เพิ่นกำลัง ได้ขับรถออกไปเอาแหอีกแหหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้บ่
ครับมันมันมันบ่แม่นแหไอ้เผาอันนี้มันก็เลยเสียดาย
นี่ เดี๋ยวเฮา สิพาทุกคนไปสำรวจฟาร์มเพิ่นก่อน หมา อืมมาเด้อเออหน้า มามาเทื่อนี้หมาหน้ามันก็ค่อนข้างจะเป็นมิตรอยู่ เธอจะไม่กัดฉัน นี่ ลูกมันอยู่ทางนั้น เพิ่นเบิ่งมาแล้วเด้ เฮามาเบิ่งลูกนำกัน ลูกมันที่เกิดตอนนั้นเจ็ดโต แต่ตอนนี้เหลือ เหลือห้าโต โอ้ เหลือห้าโตโอ้ตาสีฟ้า
น่ารักนะ
ค่ะ น่ารักแต่เฮ้ย เฮ้ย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  เอื้อ กำลังขี้ดื้อ กำลังขี้ดื้อ แต่ว่าได้ไปสองตัวแล้วเนาะ ยอดเลย เย้ ยา <laughs> นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งกล้องโอ้ตาสู่กล้องเด้อนี่ มีตาสีฟ้าตาสีดำตัวนั้นตาสีดำ ส่วนตาสีฟ้าผสมดำนี่ เบิ่งตัวนี้ยังบ่เห็นตากัดฟ้า ตัวนี้บ่แม่นติบ่ บ่บ่มีติบ่เนาะ ข้างฟ้าข้างดำนี่บ่มีเออบ่มี ไป ตอนนี้เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาแล้วแต่ว่าบ่มีแหบ่มีแหที่เพิ่นคนงมปลาเพิ่นต้องการหั้นนะแหอันนี้แหละแม่น หว่านแต่ว่ามันนอนอยู่น้ำบัดนี้มันดึงขึ้นมาบ่ได้มันคนละแห น้องก็บ่เข้าใจเนาะว่าแหแนวใดเนาะเพราะว่า บ่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้บ่มีความรู้ในเรื่องนี้เลย
กูไปก็หลับบ่ได้กิน เบิ่งแล้ว ยูทูบเบอร์ก็ไม่ไทยอ่ะ
ตายแล้ว
ไหนหมา
โอ้
นี่
โอ้ตัวใหญ่แต่
เดี๋ยว
ทำไมหน้าคุณคุณวะ
เอ้ย มึงติดหญิงบ่ มาอย่าง ติดหญิงไหมมันหมาของพี่เลยเนี่ย
ว่า
อืม มาวนอยู่เนี่ย
จำให้จำพ่ออยู่มื่อนั้นเห็นสามโตนึง จิวานอีกแล้วบ่ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งเพิ่นเพิ่นต้องใส่เห็นตัวเก่านี่ก่อน
จรวด
เปลี่ยนหมองเปลี่ยนหมองมาทางนี้ หมาติดหญิง ตัวนั้น ตัวนั้นอยู่หน้ารถเจ้า มันล่อเขามา เออ มันออกมาจากทางพุ่น มันล่อเขามา มันยานคน เอาแล้วเอาแล้ว เตรียม
ยับไปอีก
เดี๋ยวมันดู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 
ปลาตัวเล็ก
ยับออกไปอีก เออ
อืม
เออมันเข้ามาเออมันเข้ามายับไปอีก
เดี๋ยวมีแต่ปลารถน่าจะเพิ่ง
ปลาเสียบธง
อืม
ตัวเล็ก
กีฬามีบ่
หวานอีกเอามาหวานอีก
แกงหน่อไม้
อืม กินหาตัวของดู
มาแล้ว
เนี่ยเพิ่งเห็นมันว่าเกิดที่สาอยู่อยู่ข้างบ้านเฮาบ่มีเลย
อืมเอ่อ เรียบร้อย เดี๋ยว
อะไรเธอ
มาน้องมา
โอ้โหอู้ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เฮ้ย
เป็นไงพ่อ
อู้มันไหลลง
อยากได้ปลาตัวเล็กเหรอ
ลึกก็ยังเดี๋ยว
ต่อยเป็นปลาตัวเล็ก
วินาที หนึ่งวินาทีน้ำเข้าจมูกเลยนะแม่จะบอกให้นะ
ตอนนี้
ว่าได้พ่อปลา
เสียแป้งมุดน้ำขี้ไก่อยู่นะครับ ว่ารู้เรื่องว่ารู้เรื่อง น้ำขี้ไก่นี่เลย
ขอนไม้บักไงเลย
นี่ล่ะคออ้างถ้าเฮาบ่ได้ป่าโอ้ขอนมัน เฮาต้องเว้าไปนะ
โอ้ป่านรุดไปตัวบักไงเลยเนี่ย
มันติดขอนได้ซื้อ จะลวดลงไปช่วยเสียแป้งเร็ว
พ่อนี่ชอบเล่นน้ำจริงๆจะเป็นหวัด
มาไหมน้อง
ไป
ไปล่ะ
มา
หนาว
ไว้ลงเดี๋ยวหนาวไง
แล้วเอาจักช็อตด้วยหาลง เย้าหนาลงเนี่ย
โอเค
สวย
มาเนื่องขึ้นมา
ผมนี่
ตกดีกว่ามั้งตกก็ยิ่งดี
นี่
เฮ้ยคุณอ่ะ
มันโดดขึ้นมาถาไทย
เอาจังซี่ ไปเอาสาที่สามไป สาแรกแต่ว่าอันนั้นสานี้ก็ว่าได้ไปสาที่สามตรงนี้ สาที่สามก็อยู่ตลาดโนนสูงครับ ซื้อกินได้ โอ้ย โห
มา
คนหนึ่งวานแหคนหนึ่งดึกดึกกันดึกเบ็ดโชว์
มันรู้น้ำกันกันเลย
ตาย
ไม่ได้วัน
ดึกเบ็ดโชว์ ตายเบ็ดกะลักมากด้วยครับนี่นะ
สามร้อยอยู่
อืม
อีกฝั่งหนึ่งกำลังงมปลาอย่างขะมักเขม้นเนาะ
ป่ามันก็ขุ่นเลยคนหัว
กำลังเบิ่งทิศทางสิเอาแหขึ้นมา
ขึ้นไปบ่ เอ้าขึ้นไปไงว่าคือว่าคืออะไร
กำลังงมหาแหขึ้นมา แต่ตอนนี้เพิ่นบอกว่ามีท่อนไม้อยู่ลุ่มหั้นก้อนขอนบักใหญ่เลยท่อนไม้
ขึ้นอะไรไหนเนาะ
เดี๋ยวเราลุ้นนำกันว่าขึ้นมาเทื่อนี้เราสิได้ปลาอิหยังแหน่ ทางพู้นตัวปลามัน
พ่อได้เท่านั้นพ่อยังจับไม่ได้เลย
ตัวปลามันตอดน้ำแข่งกันอยู่ทางพู้น
มันติดไหม
นี่
โอ้ยมาเอาปลาไปกินเฮ้ยไม่ได้กินเราไปตลาดกัน
พ่อก็เอาขึ้น
ไปเสี่ยวเลย
เจ้าทายคนสิขี่ออกไปตลาด <laughs> เพิ่นสิขี่ออกไปตลาดแล้วไปหาน้องที่สาม
ผมคือแล้วไปซื้อปลากิโกกินแห้งก่อน
แม่แม่แม่ แม่
บ่ไหวแล้ว
บอกบอกไปรับสายหน่อย
ไปแล้วค่ะ ไปจริงๆไม่ล้อเล่น <laughs> เรียบร้อยค่ะ เอ้า
แม่จะปั่นจักรยานมาบ่
มันคือขึ้นฟอร์ดหลายแท้เนาะ
โอเคโอเครีบมา
เมื่อกี้นี่บ่ได้เบิ่งไหม ทาง
มีแต่ไม้
ยังบ่รู้ เอามาลองไว้ก่อน
โอ้ได้ตัวเล็ก
มีแต่ไม้
มีแต่ตัวเล็กทั้งนั้น
ไม่ได้
เฮ้ยได้อยู่ได้ตัวเล็ก
อืม
โอ้โห ไหน
เมื่อกี้นี่แหไปสัมภาษณ์มาแล้วบ่ได้ อันนี้ส่งคืออยู่แม่นบ่
บ่คือเลย
<laughs> ความยาวบ่ถึงว่าดิ แน่
หาหมอง
ตุ้ม
เออ เจอสองล่ะ
เมื่อกี้นี้เราเห็นแวบๆว่าเหยื่อนี่เป็นตัวกบน้อยบ่จัก
เออพี่จอดแล้วนะพี่บอย
อะไร โอ้ยให้มันกินให้มันลากก่อนนะเถอะ
อะไรก่อน นอนมา
เก็บตึกในนี่เลยนี่
มีนมไหม
<laughs> ง่าย
ตกในนี่เลย
ง่ายดี
ครับผม มือนี้กะ
เนี่ยก็จะเอาแหไหมเลย
ก็ เอาไหมเอาไหม อ๋อครับมือนี้กะไอ พลาดนิดหน่อยนะครับผมพอดียังบ่ได้เบิ่งแหพอดีแหอยู่นี่ มันบ่มีเผาครับเดี๋ยวมื้อหน้า เฮามาเบิ่งใหม่ครับอย่าลืมตามนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งแหที่มีเผาเมื่อวานอีกเทื่อนึงครับผม โอเคครับมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าเดี๋ยวเบิ่งว่าจะได้หรือบ่ได้ เตรียมติดตามนะครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเด้อ
เสียงมันตึมไหมวะ